ในกลุ่มของตะวันออกกลางนะครับผมเชื่อว่าคนเนี่ยมีภาพจำแรกเลยนะตะวันออกกลางเนี่ยนะ ไปในทางที่อาจจะฟังแล้วขัดใจนะครับเช่นหนึ่งตะวันออกกลางคือความแห้งแล้ง คือทะเลทรายนะครับบางคนก็บอกเป็นเรื่องของก่อการร้ายใช่ไหมแต่ที่สำคัญคือเขารวย เนี่ยจะเป็นทุกบทสนทนาที่ผมได้คุยกับผู้ประกอบการหลายท่านนะครับแล้วก็จะรู้สึกอย่างนี้นะครับก็ต้องบอกว่าแค่จริงบางส่วนนะครับเพราะว่าข้อมูลของภูมิภาคนี้ครับมันค่อนข้างจะน้อยมากๆในฉบับภาษาไทยนะครับส่วนใหญ่จะปรากฏอยู่ในฉบับภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ก็อาหรับิกไปเลย นะครับในกลุ่มของตะวันออกกลางนะครับถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดใหญ่ๆเนี่ยนะครับเราเรียกว่ากลุ่มของมีนา นะครับ MENA นะครับก็คือ Middle East and North Africa นะครับรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับเกือบ22ประเทศ นะครับแต่มันจะมีกลุ่มประเทศหนึ่งนะครับกลุ่มภาคีหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่6ประเทศนะครับซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนภูมิภาคหลักอย่างเงี้ยนะครับของแถวนี้นะครับเราเรียกว่ากลุ่มประเทศอ่าวนะครับหรือว่ากลุ่มอาหรับก็ได้บางคนก็เรียกว่ากลุ่มประเทศ Gulf นะครับ Committee นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเรียกอะไรมีอยู่6ประเทศนะครับประกอบด้วยอันแรกนะครับก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นะครับคนส่วนใหญ่ก็ยังเข้าใจผิดอยู่เนาะว่าดูไบคือประเทศดูไบไม่ใช่ประเทศนะครับ
อืม
ดูไบเป็นหนึ่งเมืองท่านะครับในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE นะครับซึ่งมีเมืองหลวงชื่อว่าอาบูดาบี นะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะรู้จักดูไบแหละเพราะว่า iconic ต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ดูไบซะเยอะนะครับถ้าเฉียงลงมานิดนึงนะครับเฉียงลงมานิดนึงก็คือโอมาน นะครับซึ่งเป็น ที่น่าแปลกใจนะถ้ามีโอกาสไปเที่ยวโอมานเนี่ยต้นไม้เยอะมาก
อืม
นะครับโอมานเนี่ยต้นไม้หรือแม้กระทั่งดูไบเองเนี่ยนะครับต้นไม้ก็ค่อนข้างจะเยอะพอๆกับกรุงเทพเลยนะครับ ไปทางซ้ายนิดหน่อยนะครับซึ่งกำลังจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกด้วยในปี2ปีนี้นะครับก็คือกาตาร์ นะครับกาตาร์เนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับวัด GDP ออกมาเนี่ยก็คือเป็นประเทศที่มี GDP สูงที่สุดในโลกนะครับไม่เยอะหรอกครับปีหนึ่ง2ล้านต้นๆหาร 12ก็คือ
อื ม
200,000 หน่อยๆ นะครับรวยไม่รวยก็ลองดูกันนะครับแล้วก็มาอีกประเทศหนึ่งนะครับก็คือคูเวตนะครับซึ่งติดกับอิรักนะครับแล้วก็มาอีกประเทศหนึ่งก็คือซาอุดิอาระเบียและก็ประเทศสุดท้ายครับคือบาห์เรน
ใช่
นะครับคราวนี้ในภูมิภาคนี้นะครับเขาก็มีเรื่องของการนำเข้าเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าผลิตไม่ได้นะบางประเทศครับคุณก๊อฟ
ค่ะ
สามารถปลูกผักได้ด้วย
อืมค่ะ
แม้กระทั่งในบาห์เรนก็มีแปลงผัก นะครับในดูไบเองก็มีเรื่องของสวนผักอะไรเนี่ยนะครับเยอะแยะพึ่งพาการนำเข้าเยอะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอาง
ค่ะ
นะครับเขาพึ่งพาการนำเข้านะครับแล้วก็ส่งออกเรื่องของน้ำมันตรงนี้เป็นหนึ่งยุทธศาสตร์
ค่ะ
นะครับเวลาเราส่งออกเนี่ยเราก็ต้องดูว่าประเทศไหนเนี่ยขาดอะไร
อือฮึ
ส่งอะไร นะครับ เมื่อมีการพึ่งพาการนำเข้าเยอะนะครับในหมวดของเครื่องสำอางเนี่ยนะครับเราก็จะมีคู่แข่งในระดับประเทศเนี่ยนะครับอยู่ไม่กี่ชาตินะครับถ้าต้นๆเลยก็คือยุโรป
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็น Luxury Brand นะครับแต่ถ้าในระดับพรีเมียมเนี่ยเราก็จะมีแค่ ไม่ตุรกีก็เกาหลี
ค่ะ
นะครับแต่เครื่องสำอางไทยเนี่ยนะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างเยอะแยะมากมายจะเป็นเครื่องสำอางที่เป็น cosmetic หรือจะเป็นสมุนไพรผสมกันนี่นะครับ
ค่ะ
ไปได้ซะเยอะเลย
อืม
นะครับ มีใครเคยไปเที่ยวตะวันออกกลางบ้างก็ลองเม้นต์มาหน่อยนะครับจะได้รู้นะครับ
ค่ะ แสดงว่าที่นู่นเนี่ยเขาจะนิยมใช้เกี่ยวกับพวก cosmetic ของไทยพอสมควรใช่ไหมคะ
เล่าอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
โดยโครงสร้างของประเทศมุสลิมนะครับหรือประเทศอาหรับเนี่ยนะครับเอาอาหรับก่อนนะครับผู้ชายเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำงานแล้วก็หาเงินเข้าบ้าน
ค่ะ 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 ค่ะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงาน
อืมค่ะค่ะ
นะ ฟังถึงตรงนี้สาวๆก็อยากจะไปละ
ใช่
<laughs> คือไม่ได้ทำงานนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
หน้าที่มีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือ1ดูแลลูก2ใช้เงิน
ค่ะ
นะครับมีคำกล่าวที่คุยกันสนุกสนุกนะเวลาไปอาหรับพูดถึงผู้หญิงอาหรับเนี่ยนะฮะถ้าไม่ไปมัสยิด ก็ไปช้อปปิ้ง
อื
มีอยู่2 ที่เท่านั้นจริงๆนะครับแต่ในกลุ่มประเทศอาหรับเองนะครับมีทั้งประเทศที่เคร่งมากๆนะครับคำว่าเคร่งมากๆเช่นใส่ฮิญาบใส่อาบิยาเนี่ยนะครับปิดทั้งตัวปิดหน้านะครับอันนี้ก็คือเรื่องความเชื่อของเขาแต่บางประเทศเนี่ยก็โอเพนขึ้นมาหน่อยนะครับเปิดหน้าเปิดตานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคำถามถัดมาว่า
ม ค่ะ อื ม ค่ะ
ถ้าปิดหมดเนี่ยแต่งตัวไหมแต่งหน้าไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะ
จะเหมือนประมาณแบบว่าเอ้าถ้าปิดขนาดนั้นแล้วเครื่องสำอางจะใช้ทำไมจะใช้ยังไงแล้วจะใช้อะไรเออใช่
ทาไปแล้วเห็นเหรออะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
สวนทางเลยก็คือใช้หนักกว่าเดิม
อ้าวเหรอคะอ่า
ใช่ใช่ลองนึกถึงอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ลองนึกถึงเราอยู่บ้านเฉยๆนะ
ค่ะ
สิ่งเดียวที่เราจะอันนี้พูดถึงมุมผู้หญิงเนาะพูดแบบว่าสิ่งเดียวที่จะ
ค่ะ
ตราตรึงคุณสามีให้อยู่บ้านได้
อ่า
คือความงาม
จริงหรือเปล่าสาวสาว
คือความงามเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองดูนะครับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก็ได้
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
นะครับการแต่งหน้าหรือว่าการแต่งกายของอาหรับจริงๆก็คือเหมือนสังคมตะวันตกแหละ
อือฮึ
นะครับแต่งแบบสายฝอหรืออะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อายไลเนอร์ก็กรีดเพิ่ม
ค่ะ
นะครับ คอนแทคเลนส์แบบ big eye ก็ใส่
ค่ะ
นะครับ ลิปสติกก็สีชัดเจนนะครับครีมเนี่ย
เหมือนก๊อฟวันนี้เลยไหมคะชัดเจนแบบนี้เลยต้องชัดเจนแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
หนักเลย หนักกว่านี้อีกนะโอ้ทาทั้งตัวนะครับ
<laughs> น้ำหนักกว่านี้อีก ค่ะ
ทาทั้งตัวเลยแล้วก็เขาดูแลตัวเองค่อนข้างดีนะครับบางประเทศอย่างอิหร่านเนี่ยนะครับมีความเข้าใจเรื่องสมุนไพรเนี่ยดีมาก
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครมีเพื่อนเป็นคนอาหรับเนี่ยจะรู้เลยว่าเขาค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองดีมากๆดีมากๆอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
เพียงแต่ว่าเมื่อออกนอกสถานที่จำเป็นที่จะต้องใส่ชุดเนี้ยคลุม
ค่ะ
นะครับใส่คลุมไว้ตามหลักความเชื่อแล้วก็ศาสนาแล้วก็เรื่องของ บางทีเขาไม่อยากให้ผู้ชายมามองเขาแบบ
อืม
ตรงไปตรงมาเพราะว่าที่นู่นเนี่ยแหล่งช้อปปิ้งบางที่หรือคาเฟ่บางที่ก็จะแยกชายหญิง
โอ
การตัดผมก็แย้กการตัดผมเนี่ย เห็นใส่ฮิญาบเนี่ยนะครับขอแค่เข้าไปในร้าน ซาลอนเนี่ย
ค่ะ
ดัดผมตรงดัดผมหยิกเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วสวมกลับไปเนี่ยฉันก็ happy
อืมขอเหมือนประมาณแบบว่าขอให้สวยให้ฉันได้สวยเถิดอืมค่ะ
ขอสวย ใช่ขอสวยใช่นะครับ ครับผม
อืม
อันนี้คือผู้หญิงอาหรับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ไปมัสยิดก็ไปช้อปปิ้ง
ค่ะ
นะไม่ไปมัสยิดก็ไปช้อปปิ้งนะครับ
อืมค่ะ